สมมุติเราใส่บาตรเงี้ย แล้วพระที่เราใส่เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะเป็นพระที่ดีหรือไม่ดีทำให้เราตั้งข้อสงสัยวันนี้นี่เราจะสงสัยในพระรัตนตรัยไหมครับ
เราอย่าไปคิดแบบนั้น
ครับ
สิ่งที่เราทำบุญเราคิดว่ามันดีแล้วเราทำไปก็
จบแล้วเท่านั้น
จบแล้ว แล้วเราไป เจอเขาอีกวันหนึ่งเกิดเขาไปกินเหล้าไปเสพยา เราไม่ได้ทำกับเขาเราสิ่งที่เราทำเห็นความดีวันนั้น
อ๋อเราทำเห็นความดีวันนั้น
ใช่ แต่วันหลังมาเราไม่เห็นความดีเราอย่าเอามาคิดแบบนี้
อ๋อ ครับ อ
เราเห็น
ืม
เราวันนั้นเราไม่เห็นภาพของที่ไม่ดี
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ภาพที่เราไม่ดีเราไม่เห็นถ้าเห็นเราภาพที่ไม่ดีเราคงไม่ได้ใส่บาตร
ครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นบุญสำเร็จด้วยที่ใจเราให้ได้แล้วเขาจะไปขี้ไปเยี่ยวก็เรื่องของเขาเขากินอาหารเราไปแล้วเขาก็บาปของเขาเราอย่าไปคิด
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันพ้นมือเราแล้วเขาเห็นว่า เราเห็นเขาว่าเป็นพระดีเราถึงใส่บาตรให้กินแต่วันต่อมาเราไปเห็นข่าวว่าพระที่เราเคยใส่บาตรให้กิน
ใช่ครับ
เสพเมถุนดื่มสุราสูบยามาอันนั้นเราเห็นสิ่งไม่ดีเราปล่อยไปเลยแต่เราทำคุณงามความดีของตัวเราแล้ว